ทีมงานไหน ใส่ดินโอ้โหสุดจัดครับ เต็มกล่อง ตอนนี้ผมอยู่ที่สุรินทร์ครับผม กำลังผ่านอูเนียนครับนี่อูเนียนนี่ อูเนียน อูต่อรถดำ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ตามไปดูครับ อูเนียนก็ อยู่เส้น สุรินทร์ ปราสาทนะครับ โอ้ถึงแล้วที่เท โอ้รถเสียเต้ โอ้ลั่นทุ่ง เอามาดูหน้างานกันหน่อยครับ งานเยอะจริงๆโซนสุรินทร์ตอนนี้ เอา จอดแล้วบอกกันนี้ ใครขับใครขับจานไข่หรือเปล่า ไหนดูหน้าคนขับหน่อย ใครขับใครขับ ไอ้หนุ่มผมยาวหรือเปล่าโอ้ยหนุ่มผมยาว มาอีกไหมนี่ ฮะ มาเหรอโอเค โอ้ยดู โอ้ บางฝุ่นไม่ได้ส่งเลย นี่หน้างานครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สายดัน ไม่ใช่จะเทยาวไปนู่นเลยเหรอ เอออันนี้แรงมากครับ แอล ห้าสิบ งานใหญ่เลยครับงานนี้นู่นผมไปถึงหลักนู่น โอ้ น่ารถมาวิ่งนั่นนี่ วิ่งไม่ไกลเท่าไหร่ครับ เสียตินก็ยังไม่ลงงานเลย อืมดันสบายๆครับดินแบบนี้ เอามาแล้วครับเจ้า เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรงม้า เออ ไม่รู้เครื่องเดิมหรือเปล่านะครับเนี่ย โอ้ขับรถแต่ไกลเลยครับ อ่ะ ไม่แบกจะแดกอะไร อืม กระบะค่อนข้างยาวครับคันนี้ เกือบสี่เมตรได้นะนี่น่าจะสามเมตรแปด ทีมงานพี่ปอครับเสียบป๊อก นะครับ จัดจ้านย่านสุรินทร์ เอ่ออันมันมันมันรับตัวด้วยครับ เออ เบอร์ทเวียร์มันใหญ่เนี่ยครับ โอ้ย มียางอะไรด้วยเออมีที่เก็บยางอะไรครับ คันต่อไปครับพี่ร็อกครับ อืม มาอย่างเท่ กล่องฟุตด้าจัดเต็ม เออ เออถ้าใส่กันชนนี่รอเลยครับ เออมาขับรถใกล้หน่อยคันนี้ โอ้ โอ้ยนาบ โชว์ช็อตเด็ดหน่อยลูกเป้ ถอยลงไปเลยข้างล่างอ่ะ <laughs> เอ้ยพ่อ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 หยอกหยอก เออจะเอาจริงนะ เวลาผมทำคลิปผมก็แบบพูดหยอกหยอกเฉยๆนะครับบางคนคิดจริงจังครับ นะครับผมแค่พูดหยอกแบบ แล้วก็ชื่อคลิปบางทีผมก็ ตั้งก็ตั้งหยอกหยอกนะครับ แต่บางคนเขาก็คิดจริงจังนะครับ ก็อย่าไปจริงจังครับผมแค่พูดหยอกเฉยๆครับ นะไม่เคยทำคลิปโจมตีใครหรอก โอ้ย บางทีผมก็พูดหยอกพูดเล่นแค่นั้นเองนะครับบางคนก็โอ้เอาไปคิดจริงจังครับ อ๋อ โอ้โห ไป เอา เอียงครับเอียง โอ้ยยกไหวไหมนั่นน่ะ โอ้ โอ้อันตรายอันตราย โอ้โหเอียงเอียงเอียงอู้ อู้ยกช้าอีก โอ้ย โอ้ โอ้หิวข้าวแล้วเนี่ย เออ เอออ๋อ อยู่ครับ เรียบร้อย นี่ อ้าวไหวครับ โอ้ จอยอจอยอ เจสั่งลุย โอ้ เห็นแต่อย่างนี้แรงจัดครับ อ่ะคันต่อไปครับ โอ้เดก้าครับสุดหล่อ อาชีพเดียวกันวงการเดียวกันครับผมไม่โจมตีใครทั้งนั้นแหละนะครับ อะไรที่ผมพูดพูดผิดพลาดนะครับก็ขอโทษแล้วกันเนอะนะครับ อะไรที่พูดผิดพลาดทำให้ไม่พอใจก็ ขออภัยครับ ไม่มีเจตนาประสงค์ร้ายใดๆทั้งสิ้นครับ มีอะไรก็ทักมาเลยครับ เฟซบุ๊กจารัตครับ <coughs> ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ ดี เจ เอ อาร์ เอ ที <coughs> โอ้ได้จะนับ <coughs> โอ้สุดจัดครับ <coughs> อาชีพเดียวกันพูดคุยกันได้ครับ แล้วจะจอดหรือยังเนาะเนี่ย จอดไหน โมติดไอ้ โมติดอ่ะ อืม ครับ เอา โอ้ เสียป๊อกเนี่ยสั่งลุยเหลือเกิน ตีห้านี่รถต้องออกจากบ่อดิน มา สมัยแต่ก่อนพวกผมก็ทำอย่างนั้นแหละตีสี่ตีห้าต้องลุกตื่นวิ่งดินแล้ว ไม่งั้นไม่ทันกิน โอ้ดินดาน อืม โอ้ดำหงาย อุ้ย หวาดเสียวหวาดเสียว มาอีกแล้วครับโอ้รถเยอะครับวันนี้ ไล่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  โอ้ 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 โอ้เจ็ดอี้ว โอ้โห สุดครับ ตาทาไม่บอลคุยทา นี่หนอ อ่ะสุดหล่อครับเมกา วิ่งกันจนมืดเลยครับโซนนี้เพราะว่า ไม่ได้วิ่งผ่านหมู่บ้านครับ ดีหน่อย ถ้าวิ่งผ่าหมู่บ้านในห้าโมงก็ต้องเลิกแล้ว ชาวบ้านร้องเรียน อาชีพนี้ค่อนข้างจะอยู่ยากครับ เฮ้ยโตเก นี่โตเก โตเกแจกตัวเองสวัสดีครับ ไปอีกวะมาอีกไหม
มาพี่มามา
อ๋อ กระจนไปโดนอะไรอะกระจนอะ <laughs> อ๋อ เจ็ดอีป่ะ อืม ไป ได้กี่เที่ยวแล้ว กี่เที่ยวแล้ว เที่ยวที่เก้า อ๋อ เพิ่งมา โอเคประมาณนี้ครับหน้างาน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม เอาเดี๋ยวปิดท้ายกับ ไอ้หนุ่มผมยาวครับ พี่ไข่ครับ มา เออใส่คอกมาด้วยครับหวานหวาน เอ๊ะเอออุ้ย อืม
อ๋อก็เพิ่ง ดีใจบัตรไงเอฟ
<laughs> โอ้
รังได้รังได้
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ
ไอ้มันเบอร์สามไอ้มันเบอร์มาตั้งมันเบอร์
้ อันตรายว่ะคันนี้ ได้เรื่องทุกที เปิดไหมฝาท้ายเปิดไหม เอาทำไมฝาท้ายไม่เปิดวะ
จอทำไมจอดำทำไมสั้น
ลง
จอดำสั้น
ดินมันมันหมดดินมันหมดแล้วดินมันเหลือนิดเดียว ขยับรถเลยขยับรถ
โยกโยกรถได้
เออ
อ่าโยกเตี้ยโยกเตี้ย
ยกอีก เออ เอ๊ะฝาฝาท้ายทำไมไม่เปิดวะ
ตายเบอร์บ้านโอเคแล้ว
อืม
ตอนมูทำไมถอยตัวคนเนาะ พวกอาจใจ ไปกัดเลยลูกพี่ไปกัด โอ้
เออ จอดเด็ดเลยครับพี่ไข่ บางฝุ่นทรงไหนครับลูกเปะ
เดี๋ยวถอยไปเลยนี่เจ้ถอยเต้าถอยเต้า
เออถอยติดถอยติด
ถอยไปเลยกูยังรอจับไอ้สิบโลดอลละ
ถอยเพลียเพลียสเรเลย <laughs> เออ เอา bye bye ครับ พี่ไข่ครับ สู้กันต่อไปครับทีมงาน ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยขอโทษขอโพยครับผมสวัสดีครับ ไอ้ใส่เกียร์ยากแล้วลูกพี่ เออเอา ดูเพื่อความบันเทิงครับ เออเออ เดี๋ยวดูนกแก้วหน่อย
แก้วมามามาแก้วมาแก้วเออเออเออ
โอ้
เรื่องดังทำไม มาแก้วเลยครับ
แน่ ยังไงลูกเป๋ ปากนกแก้วมันไม่งับ เออเอา ตัดไม่ติดอีกเออเอา โอ้ เออ เนี่ยมันไม่อ้าหรือเปล่า มันยังไงวะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย จอจอจอ
โอ้มันไม่ถึงมันไม่ถึง มันติดอะไรก็ไม่รู้
ต่อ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 โอ้ย
มันไม่งับเด้อไปดูด้วย
ไอ้จบไอ้จบ